สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี เอส นะคะจะมาบอกวิธีนะคะ การนำลิงก์นะคะใน ไลน์ โอ เอ มาเพิ่มนะคะในโพสต์ของ Facebook เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูวิธีการทำแล้วก็ต้องบอกว่าข้อดียังไงในการที่เราจะเพิ่มเพื่อนนะคะ หรือว่าคัดลอกลิงก์ให้กดง่ายที่สุดนะคะเพราะลูกค้านะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าเจอโพสต์ที่สนใจแล้วก็เราต้องการที่จะให้ลูกค้านะคะทักไปเร็วที่สุดง่ายคือ นั่นคือการทักเข้าไปในที่ ไลน์ นะคะ หรือว่าเราเรียกว่า ไลน์ Official Account หรือว่า ไลน์ โอ เอ นั่นเองนะคะ ถ้าใครยังไม่มีนะไปโหลดได้เลยนะคะ เป็นแอปพลิเคชันฟรีนะคะ ยิ่งถ้าเราทำธุรกิจอยู่เนี่ย การที่ลูกค้านะคะ ติดต่อง่ายที่สุดนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูเทคนิคนะคะ การเอาลิงก์จาก ไลน์ โอ เอ นะคะ มาแปะใน Facebook ก็ให้ทุกคนนะคะไปที่ตัว ไลน์ โอ เอ ก่อนนะคะ ที่เป็นไอคอนแบบนี้ เมื่อเราเข้ามาดูที่ไอคอนแล้วนะคะ เราจะเห็นคำว่าเพิ่มเพื่อนนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเพิ่มเพื่อนนะ เมื่อเพิ่มเพื่อนแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าลิงก์นะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าลิงก์พอกับคำว่าลิงก์แล้วให้กดคัดลอกเลย พอกดคัดลอกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปที่ Facebook นะคะ แล้วเราต้องการที่จะเพิ่มเพื่อนใช่ไหมเราก็ไปที่เพจของเรานะคะ นี่ไปที่เพจของเรานะอ่าแล้วเราก็พิมพ์ข้อความ อ่า พี เอส publish นะคะ แล้วก็กด place ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยมันก็จะมีลิงก์นะคะที่ให้ลูกค้าของเรานะคะ สามารถพูดคุยติดตามข้อมูลได้นะคะ ในส่วนของ ไลน์ ของเรานะ พี เอส พิมพ์นะคะ ปรึกษาปรึกษาพูดคุย เรื่อง การทำออนไลน์ ได้ที่นะคะ ไลน์ at นะคะ at Online Shortcut นะคะเรามีรูปนะคะ แบบนี้นะคะเราก็เสร็จแล้วเราก็สามารถ continue แล้วก็โพสต์ได้เลยนะคะ นี่นะคะก็อันนี้นะคะก็จะเป็นการโพสต์นะคะแบบง่ายๆนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในการเพิ่มนะคะลิงก์นะจาก ไลน์ โอ เอ มาไว้ใน Facebook นะคะ และลิงก์ตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ในการยิงแอดได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ เอส อยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าชอบนะคะ สาระดีๆเกี่ยวกับการทำออนไลน์ กดติดตาม พี เอส ได้นะคะ ใน Facebook เนี่ยค่ะ กดเป็น See First ไว้นะคะ แล้วก็อยากดูไลฟ์สไตล์แบบของ พี เอส ก็ไปดูได้ที่ใน ไอ จี นะ Online Shortcut ค่ะ แล้วก็ติดตามคลิปย้อนหลังดีๆได้ที่ YouTube Channel นะคะ แล้วก็ฝากกดกับ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่กด S Online Shortcut ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ